วันนี้ณนนท์พาไปเที่ยวแหล่งเรียนรู้ไดโนเสาร์ที่เขาค้อกันค่ะ ที่นี่ก็คือ Amazing Dinosaur เขาค้อค่ะ มาเขาค้ออย่าลืมแวะนะคะ เด็กๆน่าจะชอบค่ะณนนท์ชอบมากเลยค่ะ ตามณนนท์ไปดูด้านในกันเลยค่ะ ทางเข้าสวยงามมากเลยค่ะ ตั้งแต่ 30 กันยาเป็นต้นไปถึงมกราก็จะมีแสดงโชว์ในวันหยุดแล้วก็เสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ น่าสนุกมากเลยค่ะ ที่นี่เป็นที่ที่ณนนท์ประทับใจที่สุดในทริปเลยค่ะ ทางเข้าได้ความรู้สึกเหมือนไปอียิปต์เลยค่ะ ชอบมุมนี้มากๆเลยค่ะ ดูอลังการมากๆเลย ทักทายกับไดโนเสาร์ตัวแรกที่ด้านหน้านะคะ ด้านในตกแต่งสวยงามมากเลยค่ะ รู้สึกเหมือนอยู่อียิปต์เลยค่ะ แถมยังมีโครงกระดูกไดโนเสาร์ อันนี้เหมือนเดวี่โจนส์ใน Pirates of the Caribbean เลยค่ะ ด้านในทำได้ดีและอลังการมากๆเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ ถัดจากตรงนี้ไปยังมีอุโมงค์ปลา มีปลาฉลามตัวเล็กๆ และมีสัตว์ทะเลน่ารักน่ารักด้วยค่ะ โซนที่เป็นโมเดลไดโนเสาร์ณนนท์ชอบสกูโตซอรัสมากเลยค่ะ แถมยังมีตัวนี้ที่ณนนท์อ่านเจอในหนังสือด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีเขาวงกตกระจกนะคะ สวยดีนะคะ แล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ ระวังเดินชนกระจกนะคะ หาทางออกได้แล้วค่ะ โซนด้านนอกมีรูปปั้นไดโนเสาร์เยอะเลยค่ะ มีทั้งแบบขยับได้แล้วก็ขยับไม่ได้ด้วยค่ะณนนท์สนุกเลยค่ะ สำหรับเด็กที่กลัวนะคะ ยังมีไดโนเสาร์บ้องแบ้วด้วยค่ะณนนท์บอกว่าให้เรียกว่าโซนไดโนเสาร์ยิ้มค่ะ เข้ามาโซนนี้ณนนท์ดีใจมาก เจอตัวนี้ค่ะ
แน่นอนชอบโมซาซอรัสมากเลยครับ
ชอบรูปปั้นโมอายมากเลยค่ะ ดูอลังการมากเลย อีกตัวที่ชอบก็คือจะเป็นแองคิโลซอรัสนะคะณนนท์ชอบพับกระดาษเป็นรูปแองคิโลซอรัสมากเลยค่ะ ตัวนี้ณนนท์ก็ชอบค่ะไตรเซราทอปส์ นอกจากนี้ยังมีไดโนเสาร์ที่ขยับได้อีกเยอะเลยค่ะ ไดโนเสาร์เยอะมากๆเลยค่ะณนนท์ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ ได้เจอไดโนเสาร์ที่เขาเคยเห็นอยู่ในหนังสือ เยอะเลยแถมยังขยับได้ด้วยค่ะ ตัวนี้น่าเอ็นดูมากเลยค่ะ มีตัวที่อยู่ในไข่ด้วยค่ะ จะมีป้ายบอกชื่อด้วยนะคะ นอกจากโซนที่ขยับได้ ก็จะมีรูปปั้นที่ขยับไม่ได้ด้วยนะคะณนนท์เดินเล่นสนุกเลยค่ะ คุ้มมากๆเลย นอกจากไดโนเสาร์แล้วเขายังมีสัตว์ให้ชมด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ กวางน้อยน่ารักมากเลย โซนสุดท้ายก่อนออกนะคะ ก็จะเป็นถ้ำเรืองแสงค่ะ สวยงามมากๆเลย แถมยังมีสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ณนนท์ชอบมากด้วยค่ะณนนท์ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะกับถ้ำเรืองแสง ขอบคุณที่รับชมนะคะ